ครับ แม่เฮาผู้นี่
แม่ครับ
แม่ ขนหลายเนาะเป็นตาอุ่นเนาะ
ครับผม
ขนหลายเป็นตาอุ่น กกหางยาวตัวนี้แม่ควายตัวนี้ ได้วัดมันไปว่าสูงเท่าใด
สูง125ครับ
125 125เอ้าก็ถือว่าดีอยู่บ่ได้อาบน้ำก็ทำถมันหนาวว่าหั่นเนาะมันหัวตะฮ้อนหมู่บ้านนี่ หมู่บ้านนี่ฮ้อนเบิดมือ เปิดไป25เนาะ
เปิดไป29ครับ
เอา29ติโอ้ยบ่าวสุริยะก็ไปลดแต่ราคาให้เพิ่น เอา25,000โอ้29,000เนาะ
ครับผม
29,000ราคาต่อรองกันได้
ต่อรองได้ครับ
โอ้ใส่ได้อยู่เนี่ยไอ้เปิดไว้29,000ต่อรองกันได้ฝากเบอร์ซะเพิ่นสิได้โทรมาหา
093
093
781
781
0199
0199
ครับผม
เอาร่ำรวยร่ำรวยเด้อสวัสดีครับโศกๆมันๆครับผมย่างหาพี่หาน้องคือเก่าแหละครับสวัสดีย่าอ้ายสวัสดีครับ ย่าอ้ายได้จักตัวครับมื้อนี้ได้มาจักตัว
นี่แหละครับแม่มัน
แม่มันเอาท้องละติ
ข้างหาเดือนแล้วครับ
ท้อง5 เดือน
ครับตรวจแล้วเรียบร้อยประกัน
ลูกตัวไหนนอท้องไว้ในท้อง
ครับลูกเบิ้ม
เบิ่มพันล้าน
ครับผม
นี่ โอ้แม่ตันดีเนาะอ่างไง5 เดือนตรวจเรียบร้อยแล้ว
ตรวจแล้วครับ
ใบหลอดแม่นบ่
ใบบ่ได้ครับใบบ่
เพราะว่าทบโตเฮ้อคือครบหลอด
ผมร้อนนั่นละ
ครบหลอดแต่ว่า
เพราะว่าใบมันบ่เห็น
โอ้ ว่าเป็นหยังเอาควายไปเลี้ยงเนาะ5 เดือน ประกันท้องนะครับเนาะ
ประกัน
สูงเท่าใดได้วัดลงไปครับนี่
วัดที่เขาว่าสูงเท่าไหร่ผมก็บ่รู้
ประมาณ136
เออแม่น
ประมาณน่ะเนาะ35บวก35บวกข้อใหญ่ไรตันนำเบิ่งแล้วครับก้นดีก้นงามกับกล้วยตัวนี้
ให้ลูกดีครับ
ให้ลูกดีแต่ว่าลูกที่สามในท้องเนาะ
ลูกตัวแรกก็เป็นเบิ่มเหมือนกัน
เออ
เพราะว่าหนังนี่เป็นตัวนายด้วย
ครับผมแสดงว่ากล้วยตัวนี้ให้ได้ลูกดี เปิดไว้ราคาตัวไหนก็
เปิดที่47ครับ
47กับบ่แพงเนาะราคาก็ต่อรองกันได้นี่
ต่อได้ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อดีเอาเอิกข้าวใหญ่
มั่นใจก็มา
ตรวจเนาะขันมามียังค่อยเอา
ผมก็มีคลิปอยู่
เออมียังค่อยเอา
ตรวจที่นี่ละตรวจที่นี่
ครับผม เอาเนี่ยอ้ายนี่40เท่าไหร่ก็47ต่อรองก็ได้ ฝากเบอร์ซะอ้ายฝากเบอร์ซะ093
389 093 389
093 389
3379
3379จากห้อยหยังครับผม
ผมก็
จังหวัด
ร้อยเอ็ดนี่แหละ
เอ้ยเจ้าเก้าตัวนะเอ้าสวัสดีครับไปส่งมันมาเด้อมื้อนี้เงินเต็มกระเป๋าร้อยล้านพันล้านเด้อชัยยามหามโคชัยยามาเศรษฐีครับผมสวัสดีครับ พี่น้องสนใจสนใจโทรถามมาเด้อโทรสาบ่ท่านนี่ครับควายตัวนี้อ่างใหญ่ท้อง5 เดือนครับผม ยังหาพี่หาน้องคือเก่าแหละครับเนี่ยอ้ายสวัสดีครับผมได้มาหลายไปเลยครับจักตัวครับมัน
3ครับ
สามแม่เฮาผูนี่ ผู โอ้ผูงามเนาะ ใหญ่ขึ้นไปตาแอวดีเนาะงามไปเนาะเออสีดอกเหล้ายางดีก้นดีก้นงาม นี่สูงเท่าไหร่130เท่าไหร่130บวกเนาะ ขั้วตีนเรียบใส่ได้ ตาแต้ม ปาก
แก้มจ้ำ
แก้มจ้ำแล้วก็อ่องข้อดีโอ้บอกพร้าวกำลังเริ่มใหญ่เริ่มโต เอาขั้วตัวนี้สายเสียบสายเสื่องหรือว่าสายตัวแม่เผือบ่ได้หรือสายผสมพันธุ์ เป็นพอบอกพอพันธุ์ดีเอาไปคุ้มฝูงดีเนาะเปิดไปเท่าไหร่ก็ครับนี่29,000ก็บ่แพงเนี่ยเนาะ แต่มันสมัยตะกี้บ้านสุริยะมีเงินสิซื้อเอาดินี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือว่าเนาะ เอาให้พี่น้องรวยทุกคนนั่นละ เอาฝากซับบนสีได้โทรมานี่
080
080
061
061
8276
8276จากห้อยยังครับผม
เต้ยครับ
จังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
เอ้ากาฬสินธุ์กดินน้ำส้มเนาะร่ำรวยร่ำรวยครับผมสวัสดีครับส่งกันหมานนะครับเด้อ ครับผมพี่น้องสนจิตสนใจโทษทักเพิ่นมาเด้อครับผมเดี๋ยวยางไปหาพี่หาน้องจะเข้านะครับผมพอสวัสดีครับพอสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับเมื่อนี้
แต่มาคมหนึ่งครับ
ข้อมหนึ่ง โอ้อ่อนซ้อนเนาะซื้อเขาแถมตัวดิ
แม่น
คันซื้อตัวเลยให้ฮอดเขา
อาจารย์เนี่ยราคาตกใจเลย
เฮ้ยราคานี่เปิดเท่าไหร่เนี่ย
ราคายังงามบ้านเปิดบ้านบอกยางเบิ่งก่อนทายเบิ่งหางเบิ่งอย่าง
ยามเบิ่งสักก่อนเนาะโอ้ยเบิ่งสักก่อนเพิ่นว่า ใจเย็นๆราคาว่าซั่นเพิ่นว่ากกหางดีใส่ได้อยู่คุ้ยตัวนี้ลูกแม่ให้ลูกโพนี่ ลูกกับโพแม่กับแม่ผู้จูงกับโพเนาะ
นี่หอนะครับหน้าตา
โอ้ยหน้าตาแม่ อ่อนซ้อนหน่อยแม่ ตาแต้มแจ่มจ้ำ
สายเลี่ยงครับสายเลี่ยง
โอ้ สายเลี้ยงเนาะ
ครับ
เอาไปเลี้ยง
ครับผม
เลี้ยงอยู่ฟาร์มก็ดีเลี้ยงอยู่ทงอยู่ทาก็ดีอยู่หม่องใดก็ดีเบิด
เหลือแต่กระดิ่งเดียว
เดี๋ยวสิยามไปกินกาแฟน้ำเด้อ โอ้นี่งามกล้วยตัวนี้ถึงงามเปิดเท่าไรก็พอ
29,000ครับ
อย่าว่าต่อคือเปิดถือแท้
เขาตีหลี
ป้า29,000ตะกี้มัน180,000ผมตัวเนาะนี่เปิดไป29,000ว่าต้องต่อยากเนาะ
ต่อได้แล้วอาจารย์
ฮะ
ต่อได้ครับ
ต่อได้อีก
ครับ
28,000กับบ่ตายตัว
ใครก็ซื้อใครก็ซื้อเพื่อแม่สาวเลยเนาะ
แมน
อันนี้มันสองหัวใจ
ซื้อหนึ่ง โอ้ยซื้อสองสองหัวใจเนาะ
ครับ
ซื้อแล้ว28,000
เบิ่งข้อมันเนี่ย
ว่ากันมันจังสมัยบ้าวสุริยะมีเงินเนาะซื้อไปแล้วดิไหม
อาจารย์เบิ่งแต่แต้มแจ่มจำเขียว
นี่ไหมตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดีเอื้อกข้าวดี
ยังงามๆเลยครับเขียวยังไม่มีนั่นเลยแม่มันนี่
โอ้ยไปได้จังไหนมาจังไหนก็ยังไปเปิดถือแต่เนาะบ่นี่ห้อยเฮาก็ได้บ่นี่
มันแล่นต่ำกันครับ
ห้อยแล้วคนท้องตัว
ที่รถสวนกันอยู่เขาเลี้ยงอยู่ข้างทางกันเลยครับเขาขวักมือพี่เล็กมานี่พี่เล็กมานี่ก็ว่ากันเลย
แม่นบ่ คนสิโศกเนาะ คนสิโศกนี่
แม่นครับ
ไปนั่นยังได้เห็นเนาะ
ครับ
เอานี่กล้วยตัวนี้งามถือว่าดีครับผม28,000แม่ลูกนะครับ แม่ลูกคู่นี้พี่น้องสนจิตสนใจโทษทักเข้ามาเด้อครับโอ้ยจะมันเปิดถือ กล้วยก็บ่มันว่ากล้วยจะถือ ก็บ่แพงเกินไปเพิ่นเปิดไป28,000ฝากเบอร์ซะฮะ
อาจารย์เบื้องหน้าลูกนะครับเด้อเบื้อง
โอ้
ปากมันเนี่ย
หน้าแม่กะโหลกไงเนาะ
เบื้องหน้ามันเนี่ยเบื้องเนี่ย
ลูกสายพันธุ์ดีเนาะนี่ลูกครับลูก
อนาคตบ่ครับเบื้องอนาคตบ่ ค่อยรอนะครับนี่
กล้วยรอ ฝากเบอร์ซะเพิ่นสิได้โทรมา
08
083
805
805
6256
6256จากห้อย
เล็กคนท่องครับ
ห้อยแล้วคนท่องเจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะ
ครับผม
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับโชคๆหวานๆนะครับ เอาสวัสดีครับผม เป็นยังไงก็ได้กินข้าวเช้าแต่มื้อนี้ บ่ได้กินข้าวอันบ่ได้กินข้าวแล้วเต็มเครื่องเลยบ่ เอากินกินเด้อ เอามาจากตัวกล้วยมัน
หกตัวครับ
หกตัวเหลือจากตัว เหลือตัวเดียว มันจะได้กินกาแฟอยู่ตัวเนาะซอกหมานซอกหมานร่ำรวยเดี๋ยวจะถามเพิ่นอยู่ดอก เดี๋ยวยางไปหาพี่หาน้องจะข้านะครับผมสวัสดีครับได้มาจากตัวครับมานี่ ตัวเดียวผูหื้อแม่ครับเนี่ย ป้าดผูแม่สูงไปเลยครับผมนี่ สูง150ครับผูตัวนี้เนาะสายเสียบสายเสื่องสายผสมพันธุ์ ลูกสร้างอุดรแม่นบ่ นี่ครับลูกสร้างอุดรก้นดีก้นงามก้นหนาก้นบักเบือตัดครับผมกล้วยตัวนี้กกหางดีโอ้แสดงว่ามีผลงานเลยนี่เนาะ มีผลงานเนี่ยเสียบไว้มองหันมองนีผสมไปแล้วเนาะ
ก็บอลเห็นลูก
พอท่านเห็นลูกแต่ว่าผสมมาแล้ว
2 ปี 5 เดือน
2 ปี 5 เดือนนะครับผมลูกสร้างอุดร สูง150นี่ครับกะโหลกดีกะโหลกงามปากไงเป็นตะกินหญ้าดีเนาะ ตาดีตาสวยพร้อมกับอ่องข้อดีเอิกบักพร้าวดีตีนเล็บใส่ได้เนาะ นี่ครับควายตัวนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่ก็ครับผม 55,000เนาะราคาต่อรองกันได้ใกล้ไกลกับส่งฟรีน้ำเพิ่นได้จักกิโลครับผม100 กิโลเนาะครับ เอาบานี้ควายตัวนี้พี่น้องเพิ่นหาแต่เพิ่นอยากได้นี่นะขอเบอร์ฝากเลยครับผมเบอร์ 096 862 7947จากห้อยยังครับผม ทางจังหวัด เอายะโสธรนะครับเนาะเอารำรำรวยๆนะครับเด้อสวัสดีครับพี่น้องทดเยต้นใจโทษทักเพิ่นเข้ามาเด้อครับโทษสาบท่านเนาะครับผม ย่างมาเบิ่งโซนนี่จะเข้าครับพี่น้องนี่มาโซนนี่จะเข้า ย่างมาหาพี่หาน้องครับนี่พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ พี่น้องเบิ่ง ควายกระหลายนายห้อยนายห่างกระหลายมื้อนี้ส่วนมาก เดี๋ยวบ่าวสุริยะสิย่างไปทางสายเหนือเด้อครับผมทางนายห่างเพิ่นแต่ว่าสิย่างมาทางนี้ซะก่อน หาพี่หาน้องซะก่อน
30,000 กว่าบาทเนาะ
บ่าวสิย่างไปทายว่าเสียงให้เล่าเว้ากันกับลูกค้าซะก่อนนะครับ ให้บอกกับลูกค้าซะก่อน อ่ะย่างไปหาพี่หาน้องอย่าเข้าเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับได้มาจากตัวครับมานี่ สามตัวเอ้าคือยังงามตัวอแต่แอแต่มันแม่เฮือผูแล้วนี่
แม่เมื่อพ่อ
แม่มันบ่เดี๋ยวบางก้นเดี๋ยวบ่าวสุริยะมักซ้อมบางก้น เนี่ย ก้นดีก้นงาม กล้วยประท่านพ่อปีเนาะ หัวตะสนเข้ามาเนาะ นี่กับแม่ แม่นี่เปิดเท่าไหรครับนี่ 19,500ต่อรองกันได้ อันนี้ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
9,500กัน
19,500ต่อรองกันได้
ตัวนี้ลูกเบิ้มจูเนียร์พ่อ
ตัวนี้ลูกเบิ้มจูเนียร์
ตัวนี้ลูกหยกมงคลครับ
อันนี้หยกมงคลได้อพี่น้องเด้อคุณพ่อคุณแม่อันนี้นั่นก็นี่
เบิ้มจูเนียร์พ่อ
เบิ้มจูเนียร์สองสาวน้อย หัวตั้งแต่8-9 เดือน
ครับแม่นครับ
ประมาณนั้นแหละเอาราคา 19,500
ครับผม
19,500แล้วตัวนี้ได้ป่ะเนี่ย
ตัวนี้ 16,500 ครับ
16,500
ครับผม
มาก็เปิดถือเนาะมือห้อยมือนี่แม่
ครับ
ว่าได้เปิดแพงตัวนี้แม่แม่ให้ผู้นี่แม่เอกบ่าวสุริยะมักเด้เดี๋ยวมังซอมังกลซะก่อนเด้อกันว่าแม่นี่เบิ่งกลซะก่อนอ๋อ15,000
16,500
โอ้16,500อันนั้น19,500
9,500
ทั้งสามตัวนี่ล่ะเอาไปเบิดกันได้แม่นบ่
หมดส่งฟรีเลยพ่อ
ส่งฟรีขันไก่ย่างละทง
ครับผม
ขันไก่จักน้อยก็ใส่ซาเล้งไปส่งขันไก่เอหลีนี่ส่งรถใหญ่เนาะ
ครับผม
เพราะว่าห้อยเพิ่นมีรถใหญ่เพิ่นบ่ไปส่งพี่น้องขี้ไล่ดอกต้องไปส่งงามๆเนาะ
ครับผมเครื่องทุกตัวพ่อ
มีซ้ำนี่ตินี่
มีทำนี่พ่อมือนี่
เอามีซ้ำนี่กับพี่น้องเพื่อบ่เสียเวลาเพิ่นสิได้โทรมาฝากเบอร์ซะบ่นี่
098ครับ
098
849
849
0949ครับ
0949จากห้อยยังครับผม
ไปยงน้ำโพวีรัมย์ครับ
เจ้าเก่าตัวเนาะ
ครับผม
ห้อยย่งหน้าโพบุรีรัมย์ถามข้าวจะข้าวในยุพุ่นหนาวบ่ฮ้อนบ่
ครับ ช่วงนึงหันหนาวอยู่พ่อจะช่วงนี้ฮ้อนอีก
หมู่บ้านฮ้อนเนาะ
ครับผม
เอาโศกไส้บารมีร่ำรวยเศรษฐีมั่งมีสีสุขหวัดดีครับโศกโศกมันหมานะครับห้อยย่งเด้อโอ้ยอ่อนซ้อนเนาะสมัยตะกี้ตั้งแต่บ่าวสุริยะมีเงินนี่ซื้อเบิดเด้นี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เข้าใจแล้วเนาะ
ครับผม
เอา
ตามยุคตาม
ทุกคู่ทุกคนดิ้นรนต่อสู้นะครับผมสวัสดีครับโศกโศกมันหมานครับอ่ะย่างต่อครับหลังออกจากห้อยย่งเนาะครับสวัสดีครับผม ได้มาจากตัวครับมื้อนี้สามที่ตัวเอาแม่นี่สักก่อนมาแม่แม่เดียวเฮ้ยมากับลูกนี่
ลูกครับลูกแม่ครับ
ใส่ละลูกลูกกับแม่แม่กับแม่บ่แม่แต่ผู้จูงเนาะเออ เปิดเท่าไรแม่ลูกคู่นี่
เปิดไว้40,000ครับ
ก็บ่แพงนี่เนาะซื้อแม่ได้ลูก ซื้อลูกได้แม่
ครับผม
ปึ๊บ
แม่พร้อมผสมครับ
พร้อมผสมคันเอาไปแล้วนี่ให้ว่าขึ้นเลยมั้ยเนาะพร้อมผสม
น้ำมันไหลอยู่ครับผม
เออน้ำไหลแล้วแสดงว่าพร้อมผสม40,000เนาะ
ครับผม
แม่ลูกใส่แล้วตัวหนึ่ง
นี่ครับแม่สาวครับ
โอ้แม่สาว แม่สาวเปิดเท่าไดนอนนี่
แม่สาวเปิดไว้เศร้าหาครับ
เศร้าหาต่อรองกันได้เนาะเศร้าหาต่อรองกันได้25,000ต่อรองกันได้แม่สาว
กล้วยตกน้ำเลี้ยงครับ
ตกน้ำเลี้ยงหมายถึงว่าเอาไปใส่จักหน่อยเนาะ
มันจะผอมอยู่
เออพร้อมจักหน่อยโยไปใส่จักหน่อยเอา25,000อันนี้เท่าไรก็
40,000ครับ
40,000เอาใส่ได้อยู่คุ้ยของเจ้ามามันนี่ก็ได้ เป็นเอาไปเลี้ยงเนาะราคาก็บ่สูงบ่เบาเนาะจ่ายไปแล้วกระเป๋าก็บ่เบิดเนาะเอาฝากเบอร์ซะพี่น้องเพื่อสิได้โทรมา
ครับผม062ครับ
062
204
204
4191ครับ
4191จากห้อยยังครับผม เจ้าเก้าเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ